สวัสดีครับ นี่คือรายการ Fox Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำตามสัญญาที่ให้ไว้นะครับกับคลิปบอกได้เลยนะครับ ซึ่งมีคนคอมเมนต์มาว่าครับ บอกว่าให้รีวิวโปเกมอนทั้งหมดนะครับ ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเลยครับ นี่นะครับก็เป็นโปเกมอนทั้งหมดนะครับ โซนแรกนะครับก็จะเป็นของ แมคโดนัลล์ นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้เป็นแลกมานะครับ มันเป็นของสินค้ามือสองนะครับ แต่จริงๆฟ็อกโกะนะครับ มันจะมีฐานที่เป็นนาฬิกาของมันนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ เป็นลูกที่แบบหมุนๆแล้วมันแล้วก็กดปุ่มนะครับ แล้วมันก็จะบิน ต่อไปนะครับเป็นแบบใส่นิ้วครับ ลืมลืมบอกแต่ละตัวครับ ตัวแรกครับคือฮาริบารอนนะครับ เป็นรถครับ ตัวที่สองเป็นเดเดเนะครับ เป็นรถเหมือนกันครับ อันนี้ครับเป็นเอมอนกาครับ แต่เอมอนกาไม่รู้ทำอะไรได้ครับ อันนี้ฮาริบารอนกับเคโรมัตสึเอาไว้ฉีดนะครับ ส่วนฟอกโกะก็บอกไปแล้วนะครับ ส่วนตัวใส่นิ้วนะครับ ก็จะมีโคลิน ไลชู กาดี้ ปิปุคุ ฮา มาฮอกซี่ โซโลอาส อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้โลคอน ไอ้ไอ้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ คาบิกอน ไอ้นี่ก็ไม่รู้ ลูคาริโอ ปุยเซล อันนี้ก็ไม่รู้ อามารูลูก้า แล้วก็คิม แล้วก็คิโมริครับ ต่อไปนะครับก็เป็นพวกของแท้นะครับ ของแท้จะมีตั้งแต่ไซส์ใหญ่จนถึงไซส์เล็กนะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูกันเลย ตัวแรกนะครับเนี่ยที่เป็นกระต่ายเนี่ยผมก็ไม่รู้ชื่อนะครับ ตัวที่สองอาจาโม ตัวที่สามมารุโยโกะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลานี่ไม่รู้ชื่อเหมือนกันครับ ตัวนี้ที่หางมันเป็นไฟอะครับ อันนี้เป็นสีเงินนะครับ ตัวที่สี่เป็นเซริ มันชื่อเซริอะไรสักอย่างนะครับ ตัวที่ตัวนี้นะครับ ตัวสีฟ้าก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันครับ ตัวนกฮูกขาเดียวก็ไม่รู้ครับ อันนี้บูคาซารุนะครับ ตัวลิงไฟ แล้วก็อาจาโม ปิกาจูสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งเป็นตัวเมีย ตัวหนึ่งเป็นตัวผู้นะครับ มิว โกทีรูเซล เซนิกามิ คอซีการ์ด โคดัก เมโลเอต้า เซอร์เนียอาร์ต โซโลอาส อีวุย เนโอนิกตัวผู้ เซเลน่า สไต ไอเพนกวินไม่รู้นะครับ มิจูมารุรถนะครับ แล้วอันนี้ก็ไม่รู้ ไม่รู้ ยูคิคาโอริ ไม่รู้ ไม่รู้ เซริตัวแบบจิ๋ว ไม่รู้ นิมเฟีย มาโฮซี่ คาเทอร์กี้ โกลอนด้า ไม่รู้ โซโลอาร์ส เคโลมาเคโลมัสึเคโลมัสึเกาะแก้ว ไอแพนกวินร่างสุดท้ายอ่ะไอพุจมะร่างสุดท้าย อันนี้วานิโลโกะร่างสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ตัวที่มันเป็นบอลลูนนะครับ อันนี้ก็เป็นโปเกมอนในตำนานนะครับ อันนี้ก็เป็นไดโนเสาร์จิ๋ว แล้วก็เป็นกระต่ายตัวนี้สองตัว แล้วก็เป็นโซโลอาร์สกับไอ้นกเนี่ยครับ แล้วก็เป็นพวกตัวซ้ำๆนะครับ พวกตัวซ้ำๆมันจะมาแบบเป็นเซตนะครับ แต่มันก็เป็นของแท้นะ แล้วก็มีอันนี้ที่ได้มาจาก อันนี้เป็นโซดานะตัวแบบมีฐาน อันนี้เป็น เมกาลูคาริโอ เมกาเทคโคกะ แล้วก็ ปิปปี้นะครับ เป็นได้มาจากไข่คินเดอร์นะครับสามตัวนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูอันอื่นกันเลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นพวกของปลอมนะครับ ก็มีเอมอนก้า มีตัวนี้ ไอตัวตุ่น ไอตัวนี้ ไอตัว ยูกิโน่ ไอตัวนก ไองูปิกาจู ไอเนี่ยโปเกมอนในตำนานหัวล้านจะนิดนึง ไอม้าน้ำตัวสีดำ เต่า อะไรไม่รู้ โซ ฟูจิกิโซ อ่า เอมอนเตอร์ เนี่ยครับก็เป็นของปลอมทั้งหมดนะครับ จะมีเยอะมากของปลอม เพราะของปลอมมันจะขายเป็นแบบถุงๆไง โอเค เดี๋ยวดูอันต่อไปกันเลยเป็นอย่างสุดท้ายละ อย่างสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นพวงกุญแจนะครับ มีสามตัว จริงๆไม่ได้ติดกันนะครับ แต่ผมเห็นว่ามันเหมือนกันนะครับ แล้วกลัวมันหายนะครับ ก็เลยมาติดกัน ส่วนอีกอันนึงครับ จะเป็นปิกาจูเหมือนแบบเป็นเหรียญพลังครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดใครรู้ก็บอกได้เลยครับ เนี่ย มันจะสามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็บอกพลัง แต่หน้าตาเหมือนของแท้มากเลยนะ สีก็ทำดี โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อ้อ และอีกอย่างหนึ่งครับ ก็ ถ้าเกิดใครอยากจะรู้นะครับว่าผมชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับ ตัวที่ชอบมากที่สุดนะครับ คือฟอกโกะกับ อีวุยนะครับ อีวุย หาอีวุยกันนี่ครับ อีวุย อีวุยชอบที่สุดนะครับ แต่ฟอกโกะก็ชอบเหมือนกัน ชอบพอๆกันนะครับ ให้กล้องโฟกัสก่อน โอ้โห มืด มืดเลยครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์และกดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปจริงๆละ บ๊ายบาย